ไม่เข้าดาวกันเหรอจ๊ะทุกคน ผมยาวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องไปตัดผมแล้ว สวัสดีครับ ไม่เข้าดาวกันเหรอผมเหนื่อยเขาเล่นเกมกัน สวัสดีครับ ไม่เข้าดาวกันเหรอฮะคนอื่นน่ะ จุดพลุยังผมซื้อมาแล้วแต่ผมรู้สึกว่าขอเล่าหน่อย ไปซื้อพลุมาเขาบอกว่าพลุใหญ่เลยครับน้องแบบ งานวัดเลยฮะ ผมเอามาจุด ปี๊บแปะ ปี๊บแปะ มันแบบเขาบอกแบบใหญ่ใหญ่เลยผมในใจคือผมของผมคือแบบไอคอนน่ะแบบพลุแบบ ของผมซื้อมาพลุแปะพลุแปะ โคตรเสียใจ เราอยากเล่นพลุไงผมเป็นเด็กชอบเล่น ทุกคน ผมแบบว้าวมากเพื่อนผม ใช่ ไอเจมมันไปงานเขาดาวที่พารากอน เพื่อนผมนี่มันตึงจริงๆ รีวิวปี 2023 นะครับก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างนะฮะแล้วก็ได้เติบโตในทุกๆเรื่องครับผม เป็นปีที่ดีแล้วก็จะจำไว้ตลอดชีวิตแน่นอนเป็นปีที่อายุครบ 20 แล้วก็รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้เยอะมากเลยไอเจมไลฟ์ ทำไมมันไม่ไลฟ์กับผมล่ะเพื่อน ดูไลฟ์ใครก่อนเดี๋ยวผมไปหาเจมดีกว่า งั้นผมไปแล้วเดี๋ยวผมไปหาเจมแต่ดูก่อนว่ามันอยู่กับใคร bye bye เดี๋ยวไปหาเจมเดี๋ยวไปหาเจม